แล้วมีการถึงขั้นไปสืบสวนพบว่ามีเกี่ยวกับเรื่องการฟอกเงิน ข้อเท็จจริงตรงนี้ความคืบหน้าตรงนี้มันมีมากน้อยเพียงใดฮะ
อ๋อในแพลตฟอร์มที่ผม
เคยเคย
จับไปก่อนหน้านี้ใช่ไหมอ๋อครับครับ
ครับ
ก็อย่างนี้ในแพลตฟอร์มกองสลากนะครับนะที่ผมมีการจับกุมไปประมาณ ยี่สิบ กว่าแพลตฟอร์มนะครับนะก่อนหน้านี้ซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีได้มอบหมายท่านรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรีนะครับก็คือท่านรัฐมนตรีอนุชานาคาศัยนะครับเป็นประธานนะแล้วผมก็เป็นชุดทำงานนะครับที่ท่านผบ.ตร.สุวัฒน์มอบหมายไปขณะนั้น คือวันนี้ในเรื่องการดำเนินคดีเนี่ยเรา เราสั่งคดีไปหมดแล้วนะครับส่วนแพลตฟอร์มเนี่ยนะครับวันนี้มีประมาณ ยี่สิบเอ็ด แพลตฟอร์มนะฮะวันนี้ศาลอาญาเนี่ยได้สั่งปิดไปเหลือประมาณอีก สี่ แพลตฟอร์มนะซึ่งถามว่าทำไม สี่ แพลตฟอร์มเนี่ยยังไม่ปิดเพราะว่า สี่ แพลตฟอร์มเนี่ยเขาเขาขอต่อสู้คดีนะฮะเมื่อต่อสู้คดีเนี่ยเราก็ต้อง ศาลต้องมีการไต่สวนนะครับแต่ก็ไม่น่าหนักใจอะไรเพราะว่า ในขณะที่ผมจับกุมเนี่ยความผิดที่ผมได้มีการดำเนินคดีไปก็คือความผิดฐานหลักก็คือเรื่อง ความผิดเรื่องจำหน่ายสลากเกินกว่าราคาที่หมายกำหนด
ครับ
นะครับสองก็คือเรื่องเอ่อเรื่องการโฆษณาเกินจริงนะครับแล้วก็เรื่องเอ่อความผิดตามพรบขายตรงนะครับนะซึ่งในส่วนที่จะเข้าความผิดอาญาฟอกเงินเนี่ยวันนี้นะครับเอ่อเรากำลังอยู่ระหว่างการดำเนินการเพราะอะไรครับเพราะว่ามันมีเส้นเงินนะครับนะที่เราเราไล่ร่วมกับปปงอยู่นะครับนะเอ่อก็เป็นความก้าวหน้าในช่วงที่ผมทำขณะนั้นนะครับนะ
ครับ ครับ มันไปเชื่อมโยงหรือว่ามีข้อมูลเกี่ยวข้องกับกองสลากพลัสนั่นเปล่าฮะ
น็อตเหรอน็อตเหรอ
อ่า
อ๋อคือวันนั้นน็อตเนี่ยที่ผมจับไปวันนั้น ความผิดของน็อตเนี่ยวันนั้นเนี่ยเขามีความผิดที่เราตรวจสอบทั้งหมดแล้วก็ยึดของกลางทั้งหมดนะครับนะที่ผมทำในตอนนั้นเนี่ยน็อตเนี่ยเขามีความผิดที่เราดำเนินคดีเพียงความผิด ฐานเดียวก็คือความผิดจำหน่ายสลากเกินกว่าราคาที่กำหนด
ครับ
นะเพราะตอนนั้นน็อตเขาบอกว่าเขามีค่าบริการ
ครับ
ใช่ไหมฮะซึ่งค่าบริการเนี่ย มันบอกว่าคือค่าบริการจะนำมาใช้ไม่ได้นะครับนะเพราะว่าการจำหน่ายราคาเนี่ยนะมันต้องมีราคาเดียวนะครับนะก็คือไม่เกินแปดสิบบาทนะครับนะเพราะฉะนั้น
ครับ แปดสิบบาทครับ
ก็ในส่วนของน็อตวันนั้นที่ผมจับเนี่ยก็ก็จบสิ้นในเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายนะฮะแต่ส่วนหลังจากนั้นต่อมาเนี่ย ก็ทราบว่าน็อตเนี่ยยังมีการดำเนินการเรื่องราวต่างๆต่อนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นแล้วเนี่ยต่อมาเปลี่ยนท่านผบ.ตร.นะครับนะท่านผบ.ตร.ณรงค์ศักดิ์เนี่ยท่านก็มอบหมายเรื่องนี้ให้กับท่านผู้ช่วย
จะประจวบ
ท่านผู้ช่วยประจวบวงสุขนะท่านไปดำเนินการอยู่ขณะนี้นะครับซึ่งซึ่งตอนนี้ ผมก็ยังไม่ได้รับหน้าที่นี้ต่อนะครับเป็นท่านผู้ช่วยประจวบวงสุขท่านทำอยู่ในขณะนี้นะครับ
ครับ ล่าสุดเนี่ยทางกองสลากพลัสมีคำสั่งเหมือนถูกปิดตรงนี้มันมีผลอะไรกับเรื่องของการดำเนินคดีในส่วนตรงนี้หรือเปล่าฮะ
อ๋อไม่ไม่เออตรงนี้จะไม่มีผลเลยนะครับ
ฮะ
นะเพราะว่าส่วนคดีที่ผมสั่งฟ้องผมก็สั่งฟ้องไปแล้ว
ครับ
นะครับนะเอ่อก็ ก็ก็คดีคดีน็อตที่พบความผิดใหม่นะก็เป็นเป็นเรื่องที่เอ่อที่เป็นคดีใหม่ออกเลขคดีใหม่ขึ้นมานะเรื่องนี้เนี่ยรายละเอียดผมจะไม่ทราบนะครับเป็นเป็นเรื่องที่ท่านผบตรมอบหมายท่านผู้ช่วยประจวบวงสุขไปดำเนินการ
ครับ
นะครับนะก็เรื่องนี้คิดว่าเอ่อทราบว่าท่านผบตรท่านกำลังเร่งรัดอยู่นะครับนะ
แต่แต่ก่อนหน้านี้ท่านในอดีตท่านเคยจับในเรื่องของการเกินราคาจำหน่ายเกินราคาของคุณน็อตใช่ไหมฮะ
ใช่ คุณน็อตใช่ครับใช่ครับ
แล้วคดีคดีตรงนั้นจบยังฮะ
จบแล้วครับผมผมสั่งคดีไปแล้ว
อ่า
นะผมผมสั่งฟ้องไปแล้ว
สั่งฟ้องไปแล้ว
สั่งฟ้องไปแล้วครับ
อ๋อ
นะคดีนั้นก็ก็จบแล้วตอนนี้ก็สั่งคดีไปแล้ว
ครับ
นะครับครับ
ในในส่วนของคดีอ่า คดี